วันนี้ก็แกงหน่อไม้ป้าวันก็เรียบร้อย น่ากินมากๆ กินนำป้าวันเด้อลูกหลานเลย กินกับบักถั่วพี่น้องบักถั่วหน่วยใหญ่ๆอวบๆ ท้ายนี้ก็ป้าวันก็ขอฝาก <coughs> เพื่อนๆท่านใดเข้ามาก็ซอยกดติดตามให้เด้อจ้ะ กดไลค์ป้าวันไปหาไผป้าวันไลค์ให้ทุกคน ป้าวันก็ขอให้เพื่อนๆเราปลอดภัยจากโควิด ป้าวันขอขอบคุณมากๆค่ะขอให้พี่น้องเฮานี่ มีเงินมีทองใส่เหลือเฟือ เอามาเบิ่งป้าวันแกงหน่อไม้บัดนี้ นี่ก็ผักป้าวันที่ใส่ เป็นเห็ดพี่น้อง ใส่เห็ดนางฟ้าไปแล้วก็ มีผักขาผักสะอมเฮานะ แล้วก็ผักปังเฮา โอ้มากินน้ำป้าวันเด้อจ้ามื้อนี้ แซ่บๆสวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ป้าวันสิพาแกงหน่อไม้เด้อ แกงหน่อไม้หน่อใหญ่ๆแซ่บๆมื้อนี้ใส่เห็ดเนาะ มาเบิ่งกันเลยจ้า มา เอาหน่อไม้กันบัน หม้อใหญ่ขนาด อยากสดร้อนๆนะ มืดแหละพี่น้องไอ้ภาพก็มืด จากไปเรื่อยๆบ้าน พอดีเรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อยแล้วไปต้มกันบ้านนี้ น้ำก็เดือดพุ่งแล้ว แกงแซ่บๆ อืม อ่ะบาดนี้ เป็นจืดแล้วก็แกงได้ สวัสดีค่ะ พี่น้องทั่วโลก วันนี้ป้าวันจะแกงหน่อไม้ทีเดียวหน่อไม้ที่ต้มไว้ละ นั่นละจ้ะ วันนี้ กองน้ำยานางบาดนี้ ทำยานางที่คั่นไปเขียวๆเลย หน่อไม้อ่อนหนากินมากๆเลย ก็ได้มากินแกงหน่อไม้ประมาณนั้น วันนี้ใส่ข้าวเบื่อไป โอ้ยคักขนาดมัน กินน้ำประวันเด้อใส่เห็ดหนึ่ง ใส่เห็ดน้ำหอม ไปเขาไป ตั้งไฟบาน หม้อเขาก็ตั้งไฟเรียบร้อยพี่น้อง อายขึ้นแล้วบานนี่ วันนี้ป้าวันนี่ใส่ปลาร้าไป ปลาร้านี่เดี๋ยวสิใส่ปลาร้าขวดนัวกลัวปลาร้าตอนอีก ใส่หลายๆเพราะว่า แกงหน่อไม้นี่ต้องใส่ปลาร้าหลายๆ เคล็ดลับนะ น่ากินมากๆพี่น้องเอ้ย หอมกลิ่นปลาร้าขนาดวันนี้ป้าวันจะใส่ เห็ดไป เห็ดนางฟ้าเข้าไป ปลาร้านี่รับรองความนัวเลย คักพี่น้องเว้ยเพราะวันบ่เห็ดขนมากมื้อนี้ เพราะว่าสิสดน้ำมันนะเพราะว่า อยากสดน้ำมันร้อน อ้าหอมขนาดพี่น้องใส่ เกลือไป คักขนาด อืมหมอโคตรดีขนาดพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเฮาก็สิสุกแหละ ตัวนี้ อือหือ สุโรสเด้ออันนี้เด้อ วินาทีสำคัญ แป้งนัวเฮา คักดิ นัวมากๆ แต่ว่าหากจังบ่ถึงขนาดว่ารสชาติประวัน ใส่ ปลาร้าไปอีก โอ้ หอมกลิ่นปลาร้าขนาดเลยพี่น้อง โอ้ยคัก นัวขนาดพี่น้องเอ้ยป่านนี้ ใส่ผักปังไปผักปังก็ใส่ทั้งเครือไปเลย โอ้คัก หอม หอมผักปังมากๆเลย กินปลาร้าโซยออกมาเลยสดน้ำกลางเว้นน้ำประวันเด้อมื้อนี้ อืมเยี่ยมมาก บัดนี้ ใส่ผักขา ใส่ผักอันนี้ลงหอมๆนัวๆไป เยี่ยมมาก บัดนี้แกงหน่อไม้เขาก็สุกเรียบร้อย ไปกินน้ำปลาวันเด้อจ้ะ แกงหน่อไม้ปลาวันก็เรียบร้อยเลยหน้าตาน่ากินมาก แกงหน่อไม้หม้อใหญ่เลยกินกับหมักถั่วมื้อนี้พี่น้อง บักถั่วหน่วยใหญ่ๆอวบๆน่ากินมากๆเลย มาเด้อจ้ะมากินแกงหน่อไม้กลางเว้นนำกัน ซอยติดตามไปเด้อจ้ะ ป้าวันขอขอบคุณหลายๆค่ะมามาเบิ่งเฮา ป้าวันอัน แกงหน่อไม้บัดนี้